สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ในกัมพูชาที่ตอนนี้เอ่อดูเหมือนจะร้อนระอุขึ้นมาอย่างน่าจับตาเลยนะคะ มีภาพความวุ่นวายเกิดขึ้นในหลาย ๆ เมืองพร้อม ๆ กันเลย ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากรายงานของช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ที่เขารวบรวมข้อมูลไว้ได้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ คือภาพที่เห็นมันค่อนข้างชัดเจนเลยว่าไม่ใช่เหตุการณ์เล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นแล้วก็จบไป แต่มันเป็นเหมือนปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่ารังแตกของกลุ่มทุนจีนสีเทา คือพอโดนทลายไปจุดหนึ่งมันก็อ่าส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเครือข่ายเลยครับ
คำว่ารังแตกนี่เห็นภาพมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหน ดูเหมือนว่าการบุกจับที่พระตะบองจะเป็นเหมือนการจุดชนวนเลยใช่ไหมคะ
น่าจะเรียกได้ว่าเป็นแบบนั้นเลยครับ ข้อมูลระบุว่าคืนวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตำรวจกัมพูชาบุกเข้ากวาดล้างเครือข่ายใหญ่ที่จังหวัดพระตะบอง
อ๋อ จังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนไทยเรานี่เอง
ใช่ครับ ติดกับจันทบุรีเรานี่เอง เป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ที่เราคุ้นๆกันดี แต่ว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นมันน่าสนใจกว่ามากครับ
ในรายงานมีคลิปวิดีโอที่น่าตกใจมากเลยค่ะ เป็นภาพตอนกลางคืนเลยนะคะ เห็นคนกลุ่มใหญ่เลย ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเป็นคนจีนกำลังวิ่งหนีออกจากตึกกันแบบโกลาหลมาก เหมือนหนีตายเลยค่ะ
ภาพนั้นสะท้อนสถานการณ์ได้ดีมากครับ คือมันไม่ใช่แค่การจับกลุ่มตามปกติ แต่เป็นการทลายเครือข่ายที่ทำให้คนที่อยู่ข้างใน ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม เกิดความตื่นตระหนกอย่างรุนแรง
อืม
และที่สำคัญคือ เหตุการณ์ที่พระตะบองไม่ใช่จุดเดียวที่เกิดเรื่องแบบนี้ครับ ในแหล่งข้อมูลเดียวกันเนี่ยยังชี้ให้เห็นการหลบหนีครั้งใหญ่ในพื้นที่อื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะในพนมเปญกับเมืองพระศรีอนุ ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางใหญ่ของกลุ่มทุนจีนพวกนี้เลย
แปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าการบุกจับแค่ครั้งเดียวแน่ๆ การที่คนจะแตกตื่นพร้อมกันในหลายเมืองขนาดนี้ มันต้องมีจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรสักอย่าง อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายคะ
แหล่งข่าวชี้ไปที่จุดเดียวกันเลยครับว่า จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือการที่ทางการจีนเข้ามาจัดการกับตัวใหญ่เองเลย นั่นก็คือการจับกลุ่มแล้วก็ส่งตัวเฉินจื้อ เจ้าของ Prince Group กับประเทศจีนครับ
เฉินจื้อ ชื่อนี้มีความสำคัญยังไงคะ เขาไม่ใช่แค่นักธุรกิจธรรมดาธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครับ ในแวดวงธุรกิจและการเมืองของกัมพูชาเนี่ยเฉินจื้อและ Prince Group ถือเป็นผู้มีอิทธิพลสูงมาก เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของกลุ่มทุนจีนในประเทศเลยก็ว่าได้
อ๋อ
การที่เขาโดนจับและส่งตัวกลับจีน มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนมากว่า เกราะคุ้มกันที่เคยมีมันหายไปแล้ว ไม่ว่าใครก็ช่วยไม่ได้อีกต่อไป พอหัวหน้าใหญ่โดนแบบนี้ พวกเครือข่ายที่เหลือก็เลยแตกตื่นกันหมดสิครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอตัวการใหญ่โดนจับทุกอย่างก็เริ่มพังทลายลงมาเลย
ใช่ครับ และสถานการณ์ก็ดูจะรุนแรงมาก มีรายงานพร้อมคลิปวิดีโอที่ระบุว่าเป็นภาพแรงงานชาวเวียดนามกับจีนกำลังพังวงล้อมเพื่อหลบหนีออกจากนิคมหลอกลวงแห่งหนึ่ง
พังวงล้อมเลยเหรอคะ
ครับ ชื่อจินหยวนสี่ แล้วก็มีรายงานว่าบางคนถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไล่ตามทำร้ายด้วย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความโกลาหลและความรุนแรงที่เกิดขึ้นข้างในนั้นเลยครับ
ฟังดูแล้วความโกลาหล และความสิ้นหวังนี้ มันคงมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตจริง ๆ นะคะ แหล่งข่าวได้พูดถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายนี้ด้วย
น่าเศร้าแต่ก็เป็นเรื่องจริงครับ มีรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม ที่เมืองพระศรีหนุ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางของเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี้แหละครับ มีหญิงชาวต่างชาติคนหนึ่งพลัดตกจากอาคารคาสิโนชื่อกวนดาเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์คนตกตึกในเมืองคาสิโนแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยจนน่ากลัวนะคะ แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวข่าว ก็คือปฏิกิริยาของคนในโลกออนไลน์ต่อเรื่องนี้ ในรายงานเขารวบรวมคอมเมนต์มาด้วย อย่างเช่นมีคนบอกว่า ตกตึกอีกแล้วแปลกดีมีแต่ต่างชาติทั้งนั้น หรืออีกความเห็นที่ตั้งคำถามตรงๆเลยว่า ตกมาเองหรือโยนเขาลงมา ปฏิกิริยาแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ คือมันมีความเคลือบแคลงสงสัย ความไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรงอยู่ในนั้นเลย
มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือภาพของความหวาดระแวง และมุมมองที่คนทั่วไปมีต่อสถานการณ์ในกัมพูชาตอนนี้ไปแล้ว คือคนไม่ได้มองว่าเป็นอุบัติเหตุอีกต่อไป แต่ตั้งธงไว้ก่อนเลยว่ามันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่ากลัวซ่อนอยู่
เหมือนกับว่าความเชื่อมั่นมันพังทลายลงไปหมดแล้ว
ถูกต้องครับ แหล่งข่าวชี้ว่าหลายความเห็นมองตรงกันว่า ประเทศได้กลายเป็นแหล่งรวมอาชญากรรมที่อันตรายไปแล้วในสายตาของพวกเขา แล้วมันมีอีกประเด็นที่น่าขบคิดมาก ๆ จากความคิดเห็นหนึ่งที่แหล่งข่าวหยิบยกมา เขาบอกว่าปัญหานี้จะไม่มีวันหายไป ตราบใดที่นานาชาติไม่ร่วมมือกันกดดันตัวการใหญ่
ตัวการใหญ่ ในที่นี้เขาหมายถึงจีน
ในบริบทนี้เขาหมายถึงจีนครับ นี่เป็นมุมมองที่ชี้ว่าคนเริ่มมองเห็นแล้วว่าปัญหามันซับซ้อน และโยงใยไปในระดับข้ามชาติ เกินกว่าที่รัฐบาลกัมพูชาจะจัดการได้โดยลำพัง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะคะ คือมันสะท้อนว่าคนมองว่าปัญหานี้มันฝังรากลึกไปแล้ว แล้วเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันส่งผลกระทบกับกัมพูชาในภาพใหญ่ยังไงบ้างคะ ในรายงานมีข้อมูลเชิงตัวเลขที่จับต้องได้ไหม
มีครับ และเป็นข้อมูลที่น่าตกใจมาก โดยเฉพาะในภาคส่วนที่อ่อนไหวต่อภาพลักษณ์ของประเทศมากที่สุด
การท่องเที่ยว <laughs> ภาคการท่องเที่ยวนี่น่าจะโดนผลกระทบไปเต็มๆเลยสิคะ
ใช่เลยครับ การท่องเที่ยว เต็ม ๆ เลยครับ แหล่งข่าวอ้างอิงข้อมูลโดยตรงจากสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดเสียมราฐ
อ๋อ เมืองที่มีนครวัดนั่นเลยนะคะ
ครับ เมืองท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งของประเทศเลย ข้อมูลระบุว่าแค่ช่วงวันหยุดสิ้นปีที่ผ่านมา คือวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเลขนักท่องเที่ยวโดยรวมลดลงไปกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะมากนะคะสำหรับช่วงเทศกาล แล้วถ้าเจาะลึกลงไปล่ะคะ เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนที่หายไป
ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าตกใจที่สุด ถ้าแยกดูจะเห็นว่านักท่องเที่ยวในประเทศลดลงประมาณ สิบสามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เยอะแล้ว แต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่คือดิ่งเลยครับ ลดฮวบไปถึง ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่แค่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย คนเท่านั้นเอง
โหอู้สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขน่าตกใจมากนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งๆที่เสียมราฐมีนครวัดเป็นจุดขายระดับโลกแท้ๆ แสดงว่าข่าวด้านลบมันรุนแรงจนกลบแม่เหล็กการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งที่สุดไปได้เลย
มันคือความเร็วครับ ความเร็วที่ภาพลักษณ์ของประเทศพังทลายลงในยุคโซเชียลมีเดีย มันไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมทั่วไปอย่างลักเล็กขโมยน้อย แต่มันเป็นอาชญากรรมที่มีภาพของการบังคับใช้แรงงาน การหลอกลวง การกักขังหน่วงเหนี่ยว ซึ่งอ่ามันสร้างภาพจำที่น่ากลัวกว่ามากในสายตาคนต่างชาติ
อืม
ข่าวสารกับคลิปวิดีโอพวกนี้มันแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วมากครับ
แล้วทางการเขาแก้ปัญหานี้ยังไงคะ เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปขนาดนี้
เรื่องนี้รุนแรงถึงขนาดที่แหล่งข่าวบอกว่าสำนักงานการท่องเที่ยวของเสียมราฐต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันเลย หันมาเร่งทำแคมเปญประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้นให้ชาวกัมพูชาเที่ยวในประเทศกันเองแทน
ซึ่งการที่ต้องหันมาพึ่งนักท่องเที่ยวในประเทศเป็นหลักแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการยอมรับไกลๆเลยนะคะว่าการดึงดูดตลาดต่างประเทศกำลังเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่จำเป็นต้องทำครับ แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าวิกฤตภาพลักษณ์ครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสกว่าที่คิด และคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะฟื้นความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาได้
งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ จากข้อมูลที่ได้มา เราจะเห็นภาพ domino effect ที่ชัดเจนมากเลยนะคะ คือมันเริ่มจากการที่ทางการโดยเฉพาะจีน เอาจริงเอาจังกับการปราบปรามทำให้ตัวการใหญ่ถูกจับ จนนำไปสู่ภาวะรังแตกที่คนในเครือข่ายพยายามหนีตายกันอย่างโกลาหล
ครับ และความโกลาหลและความรุนแรงเหล่านั้นก็ถูกถ่ายทอดผ่านโซเชียลมีเดีย สร้างภาพลักษณ์ที่น่ากลัวและไม่ปลอดภัยให้กับประเทศ ซึ่งภาพลักษณ์ที่ว่านี้ก็ย้อนกลับมาทุบเศรษฐกิจของตัวเองอย่างรุนแรง โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่เป็นเส้นเลือดหลักเส้นหนึ่งของประเทศ ก็ซบเซาลงอย่างที่เห็นในตัวเลขเลยครับ
มันเป็นวงจรที่น่ากลัวมากค่ะ จากอาชญากรรมสู่ความหวาดระแวง และไปจบที่วิกฤตเศรษฐกิจ
ใช่ครับ และประเด็นที่แหล่งข้อมูลนี้ทิ้งท้ายไว้ให้เราขบคิดต่อ ผ่านความคิดเห็นของชาวเน็ตที่ว่า ปัญหานี้แก้ไม่ได้ถ้าไม่มีแรงกดดันจากนานาชาติ ผมว่ามันเป็นคำถามที่ใหญ่และสำคัญมากจริง ๆ ครับ
อืม
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อาชญากรรมข้ามชาติมันฝังรากลึกจนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจในประเทศใดประเทศหนึ่งไปแล้ว การแก้ปัญหาจากภายในประเทศอย่างเดียวมันจะเพียงพอจริง ๆ หรือ
หรือว่าทางออกที่แท้จริงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือและแรงกดดันจากภายนอกอย่างจริงจัง อย่างที่ความเห็นนั้นได้จุดประกายเอาไว้ นั่นคือคำถามใหญ่ที่สถานการณ์ในกัมพูชาครั้งนี้กำลังบอกเราอยู่นะคะ